สำหรับคลิปที่สองนะครับ ก็อยากจะพูดเกี่ยวกับรหัสผ่านอีกเช่นเคย เหมือนเหมือนกับคลิปแรกนะครับ อยากให้มันต่อกันเลย แต่อันนี้จะเป็นการตั้งรหัสผ่าน หรือเป็นคำเตือนว่าอย่าตั้งรหัสผ่านเดียวกัน โดยเฉพาะรหัสของ iBanking หรือรหัสของ banking ธนาคารออนไลน์นะครับ ห้ามตั้งรหัสผ่านแบบเดียวกัน บ่อยครั้งที่เรามักหลงลืมและบ่อยครั้งที่เรามักคิดว่าการตั้งรหัสผ่าน ถ้าเราตั้งรหัสผ่านแบบเดียวกันทุกเว็บไซต์ มันจะง่ายต่อการจดจำแน่นอนครับ มันง่ายต่อการจดจำแต่มันจะลำบากเรามาก และมันจะลำบากในการเออมันจะลำบากและเป็นอันตรายนะครับเพราะอะไรเรามาดูกันเรามาฟังกันนะครับ การตั้งรหัสผ่าน user รหัสผ่านรหัสผ่านเดียวกันในทุก Account อาจจะเป็น Account ธนาคารหรือ Account ธุรกรรมอย่างอื่น หรือ Account เว็บไซต์เว็บไซต์ที่เราเข้าไปดูอ่ะแล้วเราอยากเป็นสมาชิกเขาไปใส่ push pass ต่างๆ เป็นรหัสเดียวกันหมดเลย เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำขอบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอันตรายมาก เมื่อใดก็ตามที่เว็บไซต์หนึ่งถูกแฮ็กหรือถูกขโมย password ไป มันมีปัญหาทันทีนะครับ มันมีปัญหาทันที เขาได้ password ไป เขาอาจจะได้ password Account ของเว็บไซต์กะโหลกกะลา เว็บไซต์ดูดวงก็ได้ อ่า โทษที ไม่ได้ว่าเว็บไซต์ดูดวงเป็นเว็บไซต์กะโหลกกะโหลกกะลานะ เอาเป็นเว็บไซต์อะไรก็ได้ ที่ไม่มีระบบป้องกันทางหน้าเว็บไซต์ที่ดีพอ เอาง่ายๆ แล้วเกิดวันหนึ่งโดนแฮ็กขึ้นมา โดนแฮ็กด้วยเทคนิคอะไรก็ตาม ดูดเอา password นั้นเก็บไว้นะครับ ซึ่งไม่รู้อะว่าเขาจะเอาไปทำอะไร เราคิดว่าเฮ้ย ไอ account เนี้ยโดนแฮ็กไปก็ช่างมัน เพราะว่ามันเป็น account ที่เราเข้าไปสมัครสมาชิกเอาไว้คอมเมนต์หรือไว้อ่านเฉยๆไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระ แต่อย่าลืมถ้าเมื่อใดก็ตามที่ password หรือ user เป็นแบบเดียวกัน คือตั้งแบบเดียวกับ Account อื่นๆของเว็บไซต์อื่นๆ โจรคนนั้นอาจจะนำเอา password ของคุณไปเดาสุ่มในเว็บไซต์อื่นๆ หรือ username ไปเดาสุ่มในเว็บไซต์อื่นๆได้นะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเว็บไซต์หลายเว็บไซต์ให้ใช้ username เป็น เป็นรหัสเอ่อเป็นเมลนะครับ ให้ใช้ username เป็นเมล ยิ่งง่ายใหญ่เลย ถ้าเมื่อใดก็ตามโดนแฮ็กปุ๊บ แล้วเกิดประจวบเหมาะอีเมลคุณดันใช้ password เดียวกับ Account ที่โดนแฮ็กด้วย เขาเอาเมลคุณไปได้เลยนะ ถามว่าเขาเอาเมลคุณไปได้อะไรเกิดขึ้น ถามหน่อยว่าเวลาจะ register Account ใดก็ตาม หรือ register Account สำคัญน่ะเขาจะส่งเมลไปเพื่อยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของเมลนี้จริงๆ อาจจะส่งเมลส่งรหัสผ่าน เวลาเราลืมรหัสผ่าน เขาก็จะส่งรหัสผ่านทางทางอีเมล ในอีเมลของเราเนี่ยมันเป็นแหล่งรวมข้อมูลชิ้นสำคัญเลยแหละ ข้อมูลจากธนาคารก็ดี จากการโอนก็ดี จากอะไรก็ดี เวลาธนาคารเวลาเราโอนเงินปุ๊บ ข้อมูลจากการโอนเงินของธนาคาร มันก็จะส่งมา pay slip pay อะไรก็ตาม จะส่งเข้าอีเมลเพื่อเพื่อ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับเจ้าของได้รับรู้ว่ามีการโอนเงินนะ เท่านี้เท่านี้ หรือมีรายละเอียดนะ หรือจำนวนเงินคุณอยู่ในบัญชีเท่านี้เท่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถูกแฮ็กอีเมลแล้วเนี่ย เท่ากับ เท่ากับคุณถูกแฮ็กเกือบทุกบัญชีเลยนะ เกือบทุกบัญชีเลยนะ เพราะนั้นลำบากเลยนะ และยิ่งถ้ามิจฉาชีพรู้ว่าคุณใช้ internet banking นะครับ เขาเข้าไปสามารถเข้าไป internet banking ได้เลยนะ อาจจะเข้าไปแฮ็กได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ การตั้ง username กับ password หนึ่ง account ถ้าดีๆนะ ถ้าให้ดีๆนะหนึ่ง account password ต้องไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะไปที่เว็บไซต์ไหน แต่อนุโลมให้ อนุโลมให้อย่างนี้ คืออนุโลมให้สำหรับ Account ที่คุณมองว่า ถ้าโดนแฮ็กไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร คือเป็น Account ที่สมัครเอาไว้ดูเรื่องต่างๆ เท่านั้น ไม่มีการทำธุรกรรม ไม่มีการโอนเงิน ไม่มีอะไรที่มันทำให้คุณเสียหายในภายหลัง คุณอาจจะสามารถที่จะใช้ username แล้วก็ password เดียวกันได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่ Account นั้นเป็น Account ธนาคาร Account PayPal Account อะไรก็ตามที่อาจจะเกิดความเสียหายให้แก่คุณนะครับ Account Facebook อะไรเงี้ย Account Email อะไรเงี้ย ต้องใช้ password คนละตัวกันเท่านั้น และ password ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน อย่างที่คลิปหนึ่งบอกนะครับ ลองไปย้อนดูคลิปหนึ่ง คือการตั้ง password ให้ให้ได้ให้โจรกรรมยากมากที่สุดดีกว่า ใช้คำคำนั้นดีกว่านะครับนะครับ เอาล่ะนะครับ วิธีการป้องกันง่ายๆ สรุปวิธีการป้องกันง่ายๆกันเลย หนึ่ง ไม่ควรตั้งรหัสผ่านที่ซ้ำกันทุกเว็บทุกธนาคารในการทำธุรกรรมนะครับ ธนาคารหนึ่งธนาคารควรตั้งรหัสผ่านหนึ่งรหัสผ่านเท่านั้นนะครับ สอง ต่อให้ตั้งรหัสผ่านที่ดีแล้ว ก็ระวังในเรื่องการล็อกอินกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าวิธีการแฮ็กไม่ใช่แค่การเดารหัส คือโจรโจรโจรที่ทำธุรกรรม โจรที่ขโมยข้อมูลทางธุรกรรมเนี่ยไม่ได้แค่เดารหัสอย่างเดียวในการแฮ็กแต่รวมไปถึงการใช้กลวิธีรวมถึงการใช้เทคนิคและโปรแกรมในการดึงเอารหัสเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะล็อกอินล็อกอิน Account ที่สำคัญสำคัญอย่างเช่น Account ธนาคารเนี่ย Account Internet Banking ของธนาคารเนี่ยควรมั่นใจว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นไม่ถูกวางโปรแกรมดัก keyword ไม่ถูกวางโปรแกรม robot ที่จะส่ง keyword ไปให้ไปให้กับโจรนะครับ โดยถ้าผมแนะนำเนี่ยก็คือขอให้เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่คุณไว้ใจได้ว่าไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะครับ ก็คือเครื่องที่คุณใช้งาน แต่ต้องย้ำให้อีกทีนะครับ เครื่องที่คุณไว้ใจได้ และต้องตรวจสอบว่ามันไม่มีไวรัสนะครับ เพราะต่อให้เป็นเครื่องของคุณก็จริง แต่ถ้าคุณเกิด ไม่ดูแลเครื่องแล้วมันมีไวรัส มันก็จะอาจจะมีโทรจันมีมัลแวร์ฝังอยู่ มีอะไรก็ตามฝังอยู่ที่ จะดักจับข้อมูลและส่งไปก็เป็นอันตรายเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีนะครับ สามในการทำธุรกรรมธนาคารเนี่ย นะถ้ามีสิ่งใดผิดปกตินะครับใน Account เนี่ยให้ยกเลิกทำธุรกรรมนั้นทันทีแล้วก็อาจจะอายัดบัญชี หรือ หรือแจ้งนะครับไปยังธนาคาร นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการเตือนว่า อย่าได้ตั้งรหัสผ่านเดียวกันกับทุก Account นะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียใจในภายหลัง โอเคโดยเฉพาะ Account ธนาคาร จริงอยู่ว่าปัจจุบันเนี่ยธนาคารมี ระบบการป้องกันภัยเนี่ยที่ ยอดเยี่ยม ระดับหนึ่ง นะครับระบบป้องกัน ที่รัดกุมมากมีการส่ง เอส เอ็ม เอส มาก่อนโอนเงินให้ใส่คีย์ส่งมาทางมือถือแต่ก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไป ที่เรื่องนี้นะครับ ขอบคุณมาก